สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่ายูเครนนั้นประกาศจะระงับก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่ส่งไปยังยุโรปผ่านเส้นทาง ทางตะวันออกของประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปซึ่งคิดเป็นเกือบหนึ่งในสามของก๊าซรัสเซียทั้งหมดที่ส่งไปยังยุโรปโดยผ่านยูเครนและมีปริมาณก๊าซไหลผ่านมากถึง สามสิบสองจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดจากทางด้านรัสเซียนะครับ รายงานข่าวระบุนะครับว่ายูเครนยังคงเป็นเส้นทางหลักสำหรับการส่งก๊าซรัสเซียไปยังยุโรปแม้กระทั่งช่วงที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ทาง จี ที เอส โอ ยู ผู้ดำเนินการระบบจัดส่งก๊าซในประเทศของยูเครนก็บอกว่าจะปิดเส้นทางตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นเนื่องจากว่าเหตุสุดวิสัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของบริษัทหลังจากที่พื้นที่ดังกล่าวถูกรุกรานโดยกองกำลังของรัสเซียทำให้ไม่สามารถดำเนินการนะครับสถานีเพิ่มความดันก๊าซธรรมชาติซึ่งอยู่ในแคว้นลูฮานทางตะวันออกของยูเครนได้ อย่างไรก็ตามนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทางการส่งก๊าซเนี่ยนะครับไปยังอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศเป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนเอง ยูรีวิทเรนโกประธานคณะกรรมการบริษัทเนี่ยนะครับของ เนฟโตแก๊สบริษัทพลังงานของรัฐบาลยูเครนก็บอกกับรอยเตอร์ว่าการระงับก๊าซธรรมชาติของรัสเซียไป ในเส้นทางดังกล่าวนั้นไม่ควรส่งผลกระทบต่อตลาดในประเทศยูเครนนะครับ แต่ถ้าว่าก๊าซพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียก็บอกว่ารับทราบเรื่องดังกล่าวจากทางด้านยูเครนแล้วแต่เป็นไปไม่ได้ในทางเทคนิคที่จะเปลี่ยนเส้นทางการส่งก๊าซทั้งหมดเนี่ยครับไปเป็นอีกเส้นทางหนึ่งตามที่ทางด้าน จี ที เอส โอ ยู เสนอเพราะระบบการทำงานที่ต่างกันยังต้องเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ก๊าซพรอมนั้นยังบอกว่าไม่พบอุปสรรคขัดขวางการดำเนินการส่งก๊าซในเส้นทางดังกล่าวอย่างที่ยูเครนกล่าวอ้างและเจ้าหน้าที่ของยูเครนสามารถทำงานได้ตามปกติพร้อมยืนยันว่าบริษัทจะเดินหน้าส่งก๊าซไปยังยุโรปตามที่ได้มีการทำสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ ด้านบริษัทก๊าซในมอลโดวาซึ่งเป็นประเทศเล็กๆทางชายแดนตะวันตกของยูเครนก็บอกว่าไม่ได้รับแจ้งเนี่ยนะครับจากทางด้านก๊าซพรอมหรือว่าจากทางด้านยูเครนว่าจะเกิดการชะงักของการจัดส่งก๊าซให้กับพวกเขาทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐและสหภาพยุโรปนั้นเรียกร้องให้ประเทศต่างๆลดการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียเพื่อตอบโต้ที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนดังนั้นเนี่ยครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าทางยูเครนนั้นกำลังเล่นแง่นะครับในการที่จะไม่จัดส่งก๊าซไปให้กับยุโรปแล้วก็ โบยหรือว่าโยนความผิดไปให้กับทางด้านก๊าซพรอมบริษัทที่นำจ่ายก๊าซให้กับทางด้านสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าทางก๊าซพรอมนั้นออกมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทางนั้นไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างไรดังนั้นเรื่องนี้ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากทางการยูเครนนะครับว่าตกลงแล้วพวกเขาเล่นแง่ในการที่จะไม่ส่งก๊าซไปให้ยุโรปใช่หรือไม่ครับ